เสน่ห์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะคุณมีค่าพอโดยไม่ต้องอธิบาย ในโลกที่การแข่งขันสูง และความคาดหวังจากสังคมมากมายเรามักถูกกดดันให้พิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอ ต้องแสดงความสามารถต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณดีพอหรือเก่งพอ เพื่อที่จะได้รับการยอมรับหรือรักแต่ในมุมมองของจิตวิทยาเสน่ห์ที่ทรงพลังและยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการพิสูจน์หรือแสดงผลงานแต่เกิดจากการรู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องอธิบายเริ่มที่ 1 เสน่ห์จากการยอมรับตัวเองการยอมรับตัวเองคือการรู้ว่าคุณดีพอแม้จะไม่สมบูรณ์แบบนี่คือหัวใจของความมั่นคงทางจิตใจงานวิจัยจากนักจิตวิทยาคริสตินพบว่าคนที่มีความเมตตาต่อตัวเองมีสุขภาพจิตดีขึ้นและความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ราบรื่นกว่าคนที่ต้องพึ่งพาการพิสูจน์ตัวเองเพื่อยืนยันคุณค่าเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์จากคุณค่าของตัวเองคนอื่นจะรู้สึกถึงความสงบและมั่นคงนั้นซึ่งสร้างแรงดึงดูดทางจิตใจที่ลึกซึ้งกว่าความหมายของการยอมรับตัวเองการยอมรับตัวเองคืออาการเห็นคุณค่าไม่ว่าเราจะมีข้อดีหรือข้อบกพร่องอย่างไรไม่พยายามปกปิดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจผู้อื่นแต่พร้อมที่จะยืนหยัดและรักตัวเองอย่างแท้จริงการยอมรับตัวเองจึงเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นใจและความสงบภายในใจความหมายของการยอมรับตัวเองการยอมรับตัวเองคือการเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ว่าเราจะมีข้อดีหรือข้อบกพร่องอย่างไรไม่พยายามปกปิดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกใจผู้อื่นแต่พร้อมที่จะยืนหยัดและรักตัวเองอย่างแท้จริงการยอมรับตัวเองจึงเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นใจและความสงบภายในใจทำไมการยอมรับตัวเองจึงเป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องพยายามแสดงหรือพิสูจน์คนที่ยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงไม่ต้องรีบแสดงความเก่งกาจหรือพยายามเอาชนะใจคนอื่นเพราะเขารู้ว่าตัวเองมีค่าอยู่แล้วความสงบและมั่นคงในใจการยอมรับตัวเองช่วยให้จิตใจหวั่นไหวกับคำวิจารณ์หรือความล้มเหลวซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือและความน่าดึงดูดใจอย่างธรรมชาติเสน่ห์ที่ออกมาจากความจริงใจคนรอบข้างสามารถรับรู้ได้ว่าเรากำลังเป็นตัวเองอย่างแท้จริงและนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาอยากอยู่ใกล้เสน่ห์จากการยอมรับตัวเองสะท้อนออกมาอย่างไรท่าทางและภาษากายที่มั่นใจแต่ไม่โอ้อวดความสงบและมั่นใจภายในทำให้การแสดงออกดูเป็นธรรมชาติไม่ฝืนหรือแสร้งทำคำพูดที่มีน้ำหนักแต่ไม่จำเป็นต้องมากมายไม่ต้องพูดเยอะเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่คำพูดที่ออกมาจะชัดเจนและจริงใจการฟังและเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น เมื่อเรายอมรับตัวเองเราจะเปิดใจรับฟังผู้อื่น อย่างไม่ตัดสินการไม่กลัวข้อบกพร่องของตัวเองทำให้เรากล้าสร้างความสัมพันธ์อย่างแท้จริง เพราะไม่ต้องปกปิดหรือหลอกลวง วิธีฝึกยอมรับตัวเองเพื่อเสน่ห์ที่แท้จริงหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางและคุณค่าที่แตกต่างกัน จดบันทึกข้อดีและสิ่งที่ทำได้ดีของตัวเอง เพื่อย้ำเตือนว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองยอมรับความรู้สึกและความผิดพลาดของตัวเองไม่ตัดสินตัวเองจากความล้มเหลว แต่ใช้เป็นบทเรียนและก้าวต่อไปฝึกพูดคุยกับตัวเอง ด้วยความเมตตาแทนที่จะวิจารณ์ ให้กำลังใจ และเข้าใจตัวเองล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน และยอมรับคุณสิ่งแวดล้อมที่ดีช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและการยอมรับตัวเองข้อคิดสำคัญ คุณมีค่าพอโดยไม่ต้องอธิบาย เสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากการต้องพิสูจน์หรือแสดงอะไร แต่มาจากความรู้สึกที่มั่นคงในตัวเองว่า ฉันมีค่าฉันเป็นตัวเองและฉันก็พอแล้ว ต่อมา2เสน่ห์ที่เกิดจากความมั่นใจแบบไม่โอ้อวดเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแสดงออกว่า ฉันเก่งฉันดี แต่เป็นความมั่นใจที่เงียบสงบ ไม่ต้องประกาศคนที่พยายามพิสูจน์ตัวเองบ่อยๆ มักสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงในใจผู้อื่น เพราะเหมือนกับว่าต้องอวดเพื่อให้ได้รับการยอมรับในทางกลับกันคนที่มีความมั่นใจแบบแท้จริงมักจะรับฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ และแสดงออกด้วยความเคารพต่อตัวเอง และคนอื่นทำให้ผู้อื่นอยากเข้าใกล้และเชื่อใจในสังคมที่เสียงดังมักถูกเข้าใจว่าเป็นความมั่นใจบางคนเลือกที่จะไม่พูดมาก แต่กลับมีพลังดึงดูดอย่างน่าประหลาดนั่นแหละคือ ความมั่นใจแบบไม่โอ้ดะคือความมั่นใจที่ไม่ต้องการคำชมไม่ต้องการพื้นที่ไม่ต้องแสดงออกให้คนอื่นเห็นเพราะคนที่มีคุณภาพจริง มักไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเลย เพราะคุณมีค่าพอโดยไม่ต้องอธิบาย ต่อมา ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวดคืออะไร ความมั่นใจแบบเงียบๆคือความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องการการรับรองจากภายนอก ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดพูดเสียงดังหรือโชว์ความสำเร็จแต่เป็นความรู้สึกภายในที่ว่า ฉันรู้ว่าฉันคือใครฉันไม่ต้องเปรียบเทียบฉันก็เพียงพอแล้ว คนแบบนี้ไม่ได้เรียกร้องความสนใจแต่กลับได้รับความสนใจ เพราะความจริงใจและความมั่นคงในตัวเองสงบแต่มั่นคงคนที่มีความมั่นใจเงียบๆมักมีออร่าแห่งความมั่นคงไม่แกว่งไปตามคำชม หรือคำวิจารณ์ของคนอื่นพูดน้อยแต่ตรงประเด็น ไม่ต้องอธิบายมากแต่เมื่อพูดทุกคำมีน้ำหนักคนจึงฟัง เพราะรู้ว่าคำพูดนั้นมาจากความคิดและความมั่นใจแท้จริง แสดงออกน้อยแต่สัมผัสได้ลึกก่อเสน่ห์ของเขาอยู่ในสายตาท่าทางและพลังงานที่นิ่งแต่แน่น ไม่ต้องพยายามมาก แต่ทำให้รู้สึกปลอดภัย และน่าไว้วางใจ มีเสน่ห์จากการเป็นตัวเองไม่ต้องตามเทรนด์ไม่ต้องเปรียบเทียบเพราะรู้ว่าตัวเองคือใครและโอเคกับมันวิธีพัฒนา Quiet Confidence ในตัวคุณรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเข้าใจทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนโดยไม่ปกปิดหรือหลอกตัวเองทำให้คำพูดของคุณมีคุณภาพมากกว่าปริมาณพูดเมื่อจำเป็นและพูดจากความรู้สึกจริงไม่ต้องแกล้งเก่งยอมรับตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครสิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่เพียงพอไม่ต้องเป็นเหมือนใครรักษาความนิ่งท่ามกลางเสียงรบกวนอย่าให้ความเห็นจากคนอื่นมากำหนดความมั่นใจของคุณอย่าหยุดพัฒนาแต่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้พัฒนาตัวเองเงียบๆแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทนเสน่ห์ของคนที่มั่นใจจากข้างในไม่ใช่เพราะเสียงปรบมือข้างนอกมันคือเสน่ห์ที่เกิดจากการรู้ว่าคุณมีค่าไม่ต้องแสดงไม่ต้องอธิบายเพียงแค่เป็นตัวเองอย่างมั่นใจและเรียบง่ายเพราะคุณมีค่าพอโดยไม่ต้องอธิบายและนั่นแหละคือพลังที่ใครๆก็สัมผัสได้แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรเลยต่อมา 3 การปล่อยวางความต้องการได้รับการยอมรับอย่างมากเกินไปจิตวิทยาเชิงบวกชี้ให้เห็นว่าการยึดติดกับการต้องได้รับการยอมรับจากทุกคนกลับทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่มีความสุขเมื่อคุณปละเลยวางการต้องพิสูจน์หรือแสดงให้คนอื่นเห็นคุณจะเป็นอิสระทางจิตใจและเสน่ห์ของความเป็นตัวเองจะเปล่งประกายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติคนรอบข้างจะรู้สึกถึงความจริงใจและความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนเราทุกคนต่างอยากได้รับการยอมรับมันคือธรรมชาติของมนุษย์แต่เมื่อความต้องการได้รับการยอมรับกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิตมันจะค่อยๆกัดกินความเป็นตัวเองและบ่อนทำลายความมั่นใจภายในในทางตรงกันข้ามคนที่สามารถปล่อยวางความต้องการเหล่านั้นได้กลับมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามเพราะพวกเขาไม่ต้องอธิบายไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องร้องขอแต่เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เพราะคนที่ไม่ต้องการการยอมรับมากเกินไปคือคนที่ยอมรับตัวเองได้แล้วจริงๆทำไมเราถึงต้องการการยอมรับมากขนาดนั้นเรากลัวว่าจะไม่ดีพอเราเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับคำชมของคนอื่นเราโตมากับเงื่อนไขว่าต้องทำให้คนพอใจถึงจะมีคุณค่าเรารู้สึกปลอดภัยเมื่อคนอื่นรักและชื่นชมเราความต้องการเหล่านี้ไม่ผิดแต่เมื่อมันมากเกินไปมันจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นชอบแทนที่จะเป็นในสิ่งที่เราเป็นจริงๆพลังของคนที่ไม่พยายามเอาชนะใจใครคนที่ปล่อยวางความต้องการได้รับการยอมรับมักมีลักษณะร่วมที่น่าดึงดูดมากเช่น เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งพวกเขาไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกคนเพราะรู้ว่าคนที่ใช่จะยอมรับพวกเขาในแบบที่เป็นพูดด้วยความมั่นใจไม่ใช่เพื่อขอการยอมรับพูดน้อยลงแต่ลึกซึ้งขึ้นเพราะไม่ต้องเอาใจใครแต่พูดเพราะรู้ว่าตัวเองเชื่อในสิ่งที่พูดมีเสน่ห์จากพลังงานสงบสงบที่ไม่เร่งรีบพวกเขาไม่ต้องรีบแสดงตัวเพราะรู้ว่าคนที่สังเกตเห็นจะเห็นเองรู้ว่าความเงียบก็มีพลังไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องชี้แจงไม่ต้องป้องกันตัวเพราะมั่นใจว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นกับความคิดเห็นของใครต่อมาสิเสน่ห์ที่มาจากความเป็นตัวของตัวเองหลายคนพยายามสร้างภาพเพื่อให้ดูดีในสายตาผู้อื่นแต่สิ่งที่จิตวิทยาชี้คือคนที่มีเสน่ห์แท้จริงคือคนที่กล้าจะเป็นตัวเองไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไรการเป็นตัวของตัวเองอย่างไม่ต้องพิสูจน์อะไรเป็นการส่งสัญญาณว่าคุณโอเคกับตัวเองและนั่นทำให้คุณน่าดึงดูดความจริงใจและความไม่เสแสร้งเป็นสิ่งที่ผู้อื่นสามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็วและทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ความเป็นตัวของตัวเองคืออะไรคือการกล้ารู้จักยอมรับและแสดงออกในแบบที่เราเป็นโดยไม่พยายามปรุงแต่งหรือเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครพอใจไม่ใช่การดื้อหรือไม่ฟังใครแต่เป็นการใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกค่านิยมและตัวตนภายในคนแบบนี้จะไม่เปลี่ยนวิธีคิดหรือพฤติกรรมเพียงเพื่อเรียกร้องความรักแต่เป็นคนที่รักตัวเองก่อนและดึงดูดคนอื่นที่รักในตัวตนจริงๆของเขาทำไมความเป็นตัวของตัวเองถึงมีเสน่ห์เพราะมันหาได้ยากในโลกที่คนส่วนใหญ่วิ่งตามการยอมรับคนที่ยืนหยัดในตัวเองจึงโดดเด่นเพราะมันจริงใจคุณไม่แกล้งยิ้มไม่ฝืนทำไม่ต้องเล่นบทใดบทหนึ่งคนอื่นจึงรู้สึกเชื่อใจและสบายใจ เมื่ออยู่ใกล้เพราะมันมั่นคงความเป็นตัวของตัวเองทำให้คุณไม่หวั่นไหวง่ายๆคุณไม่เปลี่ยนเพราะคำชมและไม่พังเพราะคำติเพราะมันเป็นแรงบันดาลใจการที่คุณกล้าเป็นตัวเองจะช่วยให้คนรอบข้างกล้าเป็นตัวของเขาเองเช่นกันต่อมา 5 การมีความสงบภายในคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดเสน่ห์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองคือเสน่ห์ของคนที่มีความสงบภายในความสงบนี้ไม่ได้หมายถึงความเงียบแต่หมายถึงการที่คุณไม่ถูกดึงเข้าไปในความวุ่นวายของความคิดกังวลเกี่ยวกับการพิสูจน์ตัวเองเมื่อใจสงบคุณจะไม่ถูกอารมณ์ลบหรือความเครียดครอบงำทำให้คุณมีพลังงานเชิงบวกที่ดึงดูดคนอื่นโดยอัตโนมัติความสงบภายในไม่ใช่การอยู่ในที่เงียบไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาแต่คือสภาวะที่จิตใจของเรานิ่งมั่นคงและไม่ถูกความวุ่นวายภายนอกดึงดูดหรือรบกวนง่ายๆมันคือการที่เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเพราะเรารู้แล้วว่าเราเพียงพอ อยู่แล้วในตัวเราเอง บทสรุปเสน่ห์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองคือเสน่ห์ที่มาจากการยอมรับและรักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ต้องเปรียบเทียบหรือแข่งกับใครไม่ต้องคอยอธิบายหรือแสดงความเก่งกาจแค่เป็นคุณอย่างมั่นคงและสงบเมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไปคุณจะปลดปล่อยเสน่ห์ที่แท้จริงออกมาให้โลกได้เห็นอย่างธรรมชาติ และนั่นคือสิ่งที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้และจดจำได้ยาวนานที่สุด